สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นการอ่านดวงความรักความสัมพันธ์นะคะ ให้กับชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก ประจำครึ่งเดือนแรกนะคะ ของเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ชาวธาตุน้ำนะคะ ได้แก่ชาวกรกฎนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน ถึง ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมนะคะ ชาวมีนค่ะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ ถึง ยี่สิบเอ็ด มีนาคม และชาวพิจิกนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม ถึง ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนนั่นเองค่ะ ก็ channel นี้จะใช้หลักการแบ่งวันที่นะคะ ตามหลักโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะ วันที่ก็จะไม่เหมือนของไทย การอ่านดวงความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกใน อี พี นี้จะเป็นการอ่านดวงความรักแบบโดยรวมนะคะ ซึ่งมันอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างค่ะ อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้ บางเคสสามารถสลับกันได้เป็น vice versa ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ดังนั้นไม่แนะนำให้เพื่อนๆดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินความรักความสัมพันธ์ ดูเพื่อเป็น guideline ค่ะ หรือดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ ไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่ที่ไม่กำลังจะเปิดแล้วก็อ่านให้ฟังนี้ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นในความสัมพันธ์ จนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัวนะคะ ก็ยินดีต้อนรับชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ แล้วก็ยินดีต้อนรับชาวสองทุกๆคนด้วยเช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าในอดีตที่ผ่านมาชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก คุณเจออะไรมาบ้างในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์นะคะ ถ้าหากว่าเสียงเบาไม่รบกวนให้เร่งวอลุ่มเสียงให้ดังขึ้นหรืออาจจะใช้หูฟังช่วยนะคะ ขอดูอดีตที่ผ่านมาค่ะ อดีตที่ผ่านมาชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก คุณเจออะไรมาบ้างในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์นะคะ ไพ่ใบแรกได้เป็นไพ่คิงถือดาบนะคะ สามดาบค่ะ แปดถ้วยนะคะ และไพ่แปดเหรียญค่ะ ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ ในอดีตที่ผ่านมานะ คุณอาจจะคุยกับชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกด้วยกันเอง ธาตุลมค่ะ มิถุนตุลกุม อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษานะคะ อาจจะเป็นคนมีสีมียศมีตำแหน่งหรือเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายได้นะคะ หรืออาจจะคุยกับชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรนะคะ คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่เท่านั้นค่ะ มารู้สึกว่าในอดีตที่ผ่านมานะคะ ตัวคุณและตัวเขาเหมือนกับ เหมือนกับต้องแยกกันอืมนะคะ ไพ่ตำแหน่งของเขาและไพ่ตำแหน่งของคุณได้เป็นไพ่สามดาบและไพ่คิงถือดาบทั้งคู่เลยนะคะ ไพ่สถานการณ์ค่ะได้เป็นไพ่แปดถ้วยนะคะ ไม่รู้สึกว่าไม่ได้อยากจาก ไม่ได้อยากตัด แต่จำเป็นที่จะต้องจาก จำเป็นที่จะต้องตัดนะคะ เพราะอะไรนะคะ เพราะว่าความสัมพันธ์นี้มันไม่เติมเต็มนะคะ อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่อย่างที่ไมค์บอกนะ อาจจะเป็นแบบคุณอาจจะคุยกับพ่อม่ายแม่ม่ายหรือว่าอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่เป็นรักสามเศร้าก็ได้นะคะ มันเลยทำให้ความสัมพันธ์นี้มันเป็นไปไม่ได้นะคะ ถามว่ายังมีความรู้สึกที่เต็มอยู่ไหม ก็ยังเต็มอยู่นะคะ สังเกตว่าไพ่ แปดถ้วยนะคะ ถ้วยมันยังเรียงอยู่ ถ้วยไม่ได้ล้มเลยนะคะ แต่แค่ว่ามันมีช่องว่าง ดังนั้นความรู้สึกหรือความสัมพันธ์ที่มันไม่เติมเต็มนะคะ กับใจทั้งคู่ หรือสิ่งที่ต้องการในความสัมพันธ์มันไม่ได้ ทั้งทั้งที่ก็ยังรักอยู่เต็มหัวใจนะคะ ถามว่าพยายามแล้วหรือยัง ใช่ค่ะ ไพ่แปดเหรียญขึ้นมาบอกว่า คุณและเขาหรือทั้งคู่เนี่ย หรือใครคนใดคนหนึ่งในความสัมพันธ์เนี่ยนะคะ ได้พยายามจนสุดความสามารถแล้วจริงๆ แต่ว่ามัน มันไม่เต็มสิบสักที มันได้เท่านี้นะคะ เป็นไพ่แปดถ้วยกับแปดเหรียญ ก็คือ สุดแล้วจริงๆ มันไม่เต็มสิบอะค่ะ มันได้แค่แปดนะคะ มันเลยจำเป็นที่จะต้อง เลือกที่จะเดินออกมา ตัดใจเดินออกมานะคะ นะ ก็จะประมาณนี้ อันนี้ก็คือในอดีตที่ผ่านมาของชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกในช่วงวันที่หนึ่งถึงสิบห้าธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่จะเป็นอย่างไรนะคะ ขอดู แนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกค่ะ ในช่วงวันที่หนึ่งถึงสิบห้าธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ความรักความสัมพันธ์เป็นอย่างไรคะ ไพ่ใบแรกได้เป็นไพ่ Emperor นะคะ สิบไม้เท้าค่ะ The Sun นะคะ และเป็นไพ่แปดไม้เท้าค่ะ ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกคุณอาจจะคุยกับชาววันอาทิตย์ค่ะ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู โดดเด่นมากๆในชาวราศีเมษลัคนาเมษ อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษา เป็นคนมีสีมียศมีตำแหน่งนะคะ คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่เท่านั้นค่ะ มารู้สึกว่าแนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณอะถึงแม้ว่าจะตัดสินใจเดินออกมาตั้งแต่ในอดีตที่ผ่านมาแล้ว แต่ว่า ในใจลึกๆอะมันตัดยากมาก เขายังอยู่ในหัวใจ คุณทั้งคู่ยังอยู่ในหัวใจของกันและกันนะคะ แล้วอยากจะ ยังอยากจะรับรู้ความเป็นไป ถึงแม้ว่าจะเดินออกมาแล้ว ถึงแม้ว่าจะ จะ จะไม่สามารถที่จะเดินเคียงคู่กันไปได้แล้ว แต่ลึกๆนะคะ ยังไม่ลืม แล้วก็ยังไม่สามารถที่จะเริ่มต้นใหม่กับใคร นะคะ มันอาจจะยังเป็นแผลใหม่อยู่ก็ได้นะคะ ทำให้ ยังให้ยังทำให้ยังมีความทรงจำหลายๆอย่าง ที่ยังหมุนวนอยู่ในหัวตลอดเวลา นะคะ เอ่อ ถึงแม้ว่าจะอยากที่จะไปข้างหน้าขนาดไหน แต่มันก็ยังไปไม่ได้ ถึงแม้ว่าอยากจะ ประคองความสัมพันธ์ แต่มันก็เหนื่อยเหลือเกิน เหนื่อยมากๆที่จะประคองแล้วนะคะ เลยทำให้ตั้งแต่ในอดีตที่ผ่านมา ต้องหันหลัง จนถึงทุกวันนี้ก็ยังต้องพยายามที่จะหันที่ที่คุณหรือเขาหรือใครคนใดคนหนึ่งในความสัมพันธ์เนี่ยหันหลังแล้วแล้วต้องพยายามเดินหน้าต่อให้ได้โดยที่ไม่มีกันและกันอีก นะคะทั้งๆที่ในหัวใจก็ยังมีความมั่นคงยังมีความรักยังมีความคิดถึงอยู่เต็มหัวใจ นะคะ แล้วถามว่ามีเกณฑ์โอกาสที่จะได้ได้เจอกันไหมไม่รู้สึกว่าอาจจะไม่ได้เจอแต่ว่า คงจะมีใครสักคนหนึ่งที่ทนความคิดถึงไม่ได้นะคะจนจำเป็นที่จะต้องส่อง จำเป็นที่จะต้อง เขาเรียกว่ายังมีการพูดคุยนะคะถามสารทุกข์สุขดิบหรือว่าเป็นยังไงบ้าง สบายยังสบายดีไหม อะไรประมาณนี้นะคะมันเป็นคำพูดดีๆที่ ที่แสดงถึงความห่วงใย แสดงถึงความคิดถึง แต่อาจจะยังไม่ได้คุยกันแล้วอะไรแบบอาจจะไม่ได้เจอกันแล้วก็ได้แค่คุยได้แค่ส่งเมสเสจอะไรอย่างเงี้ยนะคะประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็คือแนวโน้มความสัมพันธ์นะคะถ้าหากว่าใครที่มีความรักที่ดีอยู่แล้วก็สามารถสคริปต์ข้ามผ่านคลิปนี้ได้เลยนะคะแสดงว่าหน้าไพ่นี้ไม่ใช่หน้าไพ่ของคุณไม่ต้องนำไปคิดเยอะคิดมากนะคะเพราะเป็นดวงโดยรวมเท่านั้นค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าแนวโน้มความรักความสัมพันธ์นะคะอ่าเป็น outcome นะอนาคตความรักความสัมพันธ์ของชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกจะเป็นอย่างไรไม่ขออนุญาตบอกก่อนนะคะว่า outcome มันคืออนาคตอนาคตอาจจะเกิดขึ้นหรืออาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้ดังนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังแล้วก็รับชมนะคะ outcome ใบแรกเป็นไพ่เด็กถือถ้วยค่ะ ควีนถือดาบ เจ็ดดาบ และเป็นไพ่ Judgment นะคะชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ คุณอาจจะคุยกับชาวธาตุลมมิถุนตุลกุม อย่างที่บอกอาจจะเป็นพ่อไม้แม่ไม้ก็ได้มีไพ่มีไพ่ขึ้นมานะคะอาจจะเป็นชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกธาตุเดียวกันกับคุณคนคนนั้นอาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษาค่ะคุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่นะคะไม่รู้สึกว่าในอนาคตจะมีจะมีนะคะจะมีการแอบ แอบกลับมานะคะคือเหมือนกับว่า ถึงแม้ว่าจะเดินไปไกลขนาดไหนอะแต่ยังแต่ยังมีการแบบ แอบหันกลับมาดู เพราะว่ายังห่วงยังยังวิตกกังวลยังห่วงยังคิดถึงยังห่วงใย แล้วก็ก็ยังมีโอกาสนะคะที่ ที่คนที่คุณหรือเขาที่ที่เลือกที่จะหันหลัง ให้แก่การสุดท้ายแล้วก็คงทนความคิดถึงกันไม่ไหว นะคะสุดท้าย ก็จะมีการวนกลับมา ขอโอกาส อืมขอโอกาสนะคะ แต่ทางนี้ทางนั้นก็อยู่ที่ว่าเมื่อมีใครสักคนหนึ่งไม่ว่าจะเป็นคุณหรือเขาที่ขอโอกาสแล้วจะได้กลับมาให้โอกาสกันหรือไม่ก็อยู่ที่ว่า ทั้งสองคนนะคะ เคลียร์ เคลียร์ energy เคลียร์ความสัมพันธ์ ณ ปัจจุบันนี้แบบไหน ถ้าหากว่าในอนาคต ต่างคนต่างอิสระทั้งคู่นะคะ ก็อาจจะมีการให้โอกาสกันและกันอีกครั้งหนึ่ง แต่ถ้าหากว่าในอนาคตยังไม่มีอิสระ ยังมีพันธะภาระผูกพันกันอยู่ ก็คงอยู่ในความสัมพันธ์ที่ต้องแอบนะคะ นะ ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าไพ่ทาโร่อยากจะแนะนำอะไรในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์นะคะ ให้กับชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก ขอไพ่ทาโร่ให้คำแนะนำค่ะ คำแนะนำใบแรกได้เป็นไพ่สามไม้เท้า สิบเหรียญ ควีนถือไม้เท้า และเป็นไพ่เด็ดค่ะ ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกไพ่ทาโร่แนะนำว่าจนกว่าจะถึงเวลานะคะ ถ้าหากว่าคุณและเขาเป็นคู่กันจริงๆอ่ะ สักวันหนึ่งมันจะวนกลับมานะคะ สักวันหนึ่งมันจะวนกลับมา คนที่จบลงไปแล้ว ไม่ว่าจะรอนานขนาดไหน ต้องให้รอ ต้องให้ทน ต้องให้อะไรขนาดไหน สุดท้ายแล้ว ถ้าหากว่าเป็นคู่กัน ก็ย่อมหนีกันไม่พ้น ก็ย่อมวนกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ แต่ถ้าหากว่ามันไม่ใช่ คุณก็ต้องเดินหน้าต่อไปนะคะ อย่ารอ อย่าปิดโอกาสตัวเองนะคะ ก็จะประมาณนี้ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูค่ะ ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์ดีๆ เป็นกำลังใจให้กับแมนมาตลอดนะคะ สำหรับการดูดวงส่วนตัวสามารถ แอดไลน์ ไอ ดี เข้ามาสอบถามรายละเอียด หรือสามารถดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ ไม่พิมพ์ไว้ให้หมดแล้ว อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่แม่อัปเดตขึ้นมาค่ะ สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อน ไว้เจอกันในคลิปถัดไปนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ